สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ Honda Accord ปี 2014 นะครับ เป็นรุ่น 2.0 EL นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูรอบคันกันเลยนะครับ รถสีดำนะครับ ในสภาพสวยนะครับ ก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ โดยรวมสภาพสวยนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักครับ ผมพามาดูภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในเป็นเบาะครีมนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ก็จะมี Air Auto 2.0 EL นะครับ ภายในสภาพสวยครับ มี Cruise Control พวงมาลัย multifunction นะครับ เลขไมล์180,000 กิโลนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะ ก็จะมี memory เบาะด้วยครับ เดี๋ยวพามาดูเบาะหลังกันต่อเลยนะครับ ก็จะมีม่านของประตูข้างนะครับ แล้วก็จะมีม่านหลังด้วยเป็นไฟฟ้านะครับ มีแอร์หลังด้วยครับ เดี๋ยวผมพามาดูห้องเครื่องนะครับ ของเครื่อง 2,000 คันนี้รถใช้งานปกติเลยนะครับ ขับอะไรได้เลย ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรนะครับ ห้องเครื่องนะครับ สภาพเดิมๆครับ Accord Honda Accord นะครับ ปี 2014 คันนี้นะครับ 2.0 EL ก็ผมเสนอขายอยู่ที่ 299,000 บาทนะครับ เบอร์ติดต่อครับ 085 693 1111 085 693 1111 วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ